พรรณิการ์วานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าเข้าไปบุกที่สงขลาเพื่อคุยเรื่องการเมืองที่ร้อนแรงโดยยุบพรรคก้าวไกลและเชื่อว่าประชาชนสนใจและอยากลงสมัครสมาชิกใหม่ในสวเขาอ้างว่าการตัดวงจรอุบาทการเมืองคือสิ่งที่ประชาชนต้องการ ในงานเสวนาที่จัดขึ้นในสงขลาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พรรณิการ์วานิชได้พูดถึงการทำนิติสงครามในการเมืองตั้งแต่ยุคไทยรักไทยและกล่าวถึงความไม่เป็นธรรมของกระบวนการนิติสงครามที่มีผลต่อการเลือกตั้งและการปกครองประเทศ เขาเสนอว่าการลงสมัครสมาชิกใหม่ในสวอาจเป็นทางออกที่ดีในการแก้ไขสถานการณ์โดยเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงในสวอาจมาจากความสนใจและความต้องการจากประชาชน อธิกิจแสวงสุขหรือที่รู้จักกันด้วยชื่อนายกอธิกิจกล่าวถึงการทำนิติสงครามในการเมืองและการใช้คดีความเพื่อยับยั้งคู่ต่อต้าน เมื่อถามถึงวิธีการป้องกันการยุบพรรคพรรณิการ์วานิชกล่าวว่า ต้องมีการลงสมัครสมาชิกใหม่ ในสวและการเปลี่ยนแปลงระบบการเลือกตั้งเพื่อให้สามารถเข้าร่วมได้โดยทั่วไป อธิกิจแสวงสุขได้เสนอว่าการลงสมัครสมาชิกใหม่ ในสวอาจเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โดยการสร้างโอกาสให้กับประชาชนที่จะมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งและการปกครอง อธิกิจแสวงสุขกล่าวว่าการยุบพรรคไม่สามารถขัดขวางการเติบโตของก้าวไกลได้และการเปลี่ยนแปลงในสวอาจเกิดขึ้นจากการลงสมัครสมาชิกใหม่ ในอนาคต จากการสัมภาษณ์กับประชาชนพบว่ามีความสนใจจากประชาชนในการลงสมัครสมาชิกใหม่ ในสวโดยมีคนโทรสอบถามเรื่องการเลือกตั้งอย่างมาก การลงสมัครสมาชิกใหม่ในสวอาจเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์และเพิ่มโอกาส ให้กับประชาชนในการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งและการปกครอง